ถ้าสงสัยว่ากัญชาทางการแพทย์เนี่ย ทำได้จริงหรือไม่จริงนะครับ อันที่หนึ่ง โรงปลูกกัญชาทางการแพทย์ของวิสาหกิจชุมชนปางอโศก ที่อำเภอปากช่องนะครับ เราปลูกกัญชาตอนนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทางหลักสูตรต้องการไปดูว่าปลูกกัญชาเนี่ยขายได้ไหมก็ไปดูที่นั่นนะครับ
อืมลูกสาว
ที่นั่นน่ะเราส่งช่อดอกให้กับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ส่วนตัวใบกัญชาน่ะเราขายกิโลกรัมละใบสดนะครับ กิโลกรัมละ เก้าพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ต้องการกัญชาไปเป็น อาหารไปปรุงอะไรก็ตามเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้โดยถูกกฎหมายนะครับ
ชลักษิ
ปลูกเนี่ยเราปลูกไปสองรุ่นนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังสงสัยว่าปลูกได้ไม่ได้ก็ไปดูก่อนนะครับ ทีนี้อันที่สองนะครับ สถาน คลินิกเอกชนที่จ่ายกัญชาทางการแพทย์ได้ ตอนนี้ที่ปทุมธานีก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ คือกัญชารักษาคลินิก ซึ่งแล้วก็มีแพทย์แพทย์แผนไทยประยุกต์ แล้วก็เปิดจ่ายกัญชาทางการแพทย์ได้ เรามีตำรับยาเช่นตำรับยาสุขสายญาติ ตำรับยาสลัดไตรภพ รักษาโรคมะเร็ง รักษาโรคนอนไม่หลับนะครับ ถ้าสงสัยว่าจ่ายกัญชาให้คนไข้ได้จริงนะครับ ก็ไปไปตรวจก็ได้ครับ ไปเป็นคนไข้ก็ได้ครับ การดูโรงพยาบาลที่จ่ายกัญชาให้รวมทั้งต่างประเทศที่เป็นมะเร็งนะครับ โรงพยาบาลเวิร์นเมดิคอลนะครับ ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศรนะครับ ท่านเคยเป็นอดีตคณบดีจุฬาลงกรณ์ เมื่อเกษียณแล้วท่านก็มีความสนใจทางกัญชาทางการแพทย์ เมื่อท่านบริหารโรงพยาบาลนี้ ท่านก็เป็นโรงพยาบาลที่รับอนุญาตจากออ ยอให้จำหน่ายกัญชาทางการแพทย์ให้กับ คนไข้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปดูได้ มีโรงพยาบาลชีวามิตรานะครับ ซึ่งรับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นมาจากกัมพูชาลาวหรืออื่นๆนะครับ มารับรักษาก็เป็นโรงพยาบาลที่จ่ายกัญชาทางการแพทย์ เห็นไหมครับว่าปลูกโดยวิสาหกิจชุมชนก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ระดับคลินิกหรือสถานคลินิกที่จ่ายกัญชาได้เป็นเอกชนก็มีนะครับ เห็นว่าการเป็นผู้ประกอบการนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นโรงแรม ท่านปรับเป็นสถานพยาบาลด้านสร้างเสริมสุขภาพ เป็นรีสอร์ท เป็นร้านอาหาร หรือเป็นร้านขายขายไอ้ผลิตภัณฑ์ด้านสมุนไพรนี่ก็สามารถจะมีผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่ากัญชาทางการแพทย์จะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ เราเน้นไปที่เจ็ดกลุ่มโรคนะครับ เจ็ดกลุ่มโรคนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเน้นที่โรคเบาหวาน โรคเบาหวานนะครับ อันที่สองคือโรคมะเร็ง
ครับ
อันที่สามก็คือการใช้กัญชาและกระท่อมเพื่อลดน้ำหนัก
ครับ
อันที่สี่ไขมันซอกตับ อันที่ห้าโรคไตวายตายไวนะครับ อันที่หกนอนไม่หลับนะครับ อันที่เจ็ดก็คือสมรรถภาพหรือพลังร่างกายที่ถดถอย จริงๆ อันที่แปดมีคนเสนอเพิ่มมานะครับ ว่าคือการใช้กัญชาและกระท่อมเพื่อการลดความดันนะครับ เราประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มียาวิเศษ และมีภูมิปัญญาอัน
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับ เพราะเราเป็นต้นฉบับในการใช้กัญชามาตั้งแต่ สามร้อย ปีที่แล้วนะครับ และเรามีพันธุ์กัญชาที่ทำเป็นยาที่ดีที่สุดในโลก
ว้าว
เราสามารถท้าคนทั้งโลกให้เลยนะครับว่าหมอไทย คนไทย กัญชาไทย เกษตรกรไทยนั้นจะเป็นที่พึ่งของโลกในยุคหน้าครับ
ยอด